เอาโคตรเอา แค่นี้แหละโคตรเอาเฮียหาตั๋ว ไอ้สัสขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับเลยสัตว์ลายรักที่สุดเลย จุ๊มั่วจุ๊มั่วเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย วู้ ไอ้สัส ได้เฉย โอ้ยนี่มันจริงใช่ไหมเนี่ยโอ้ โอ้ เฮียสายฟรีครับ โอ้ของจริง ของจริง ไอ้เฮียของจริงไง แล้วมันของจริงไงไอ้สัตว์ โอ้ เฮ้ยโคตรเอาเลยเฮ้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 ย ไอ้เฮียเข้ามารับของอะสุ่มเล่นๆเหมือนทุกครั้งไงเออกูก็ได้เลยอะ สายฟรี สายฟรีจงเจริญสายฟรีวงเล็บตัวใหญ่สายฟรี สายฟรี กูสายฟรี ไอ้เหี้ย แม่งให้สายสัตว์แต่ละตัวยังกับสายเติมอีดอก อีดอกโคตรดีใจเลย โอ้ย โคตรดีใจเดี๋ยว ถ่ายไปให้เพื่อนผมดูเลยเหรอกัน อย่างนี้ต้องอวด <coughs> ตัวอะไรหนา <laughs> ไอ้เฮียกูได้ ไงครับแล้วกูได้ นี่โคตรเอาเลยว่ะไอ้เฮียท่านผู้ชม แม่งสุดจัด เออตัวอะไร บอกหน่อยนี่ตัวอะไรบอกหน่อย เออ ไอ้เหี้ย อู้ธาตุแสงอีกหนึ่งตัว โอ้ยเหี้ยแม่งอย่างเวอร์ หนึ่ง สอง สาม เหี้ยเหี้ยแม่งธาตุแสง ธาตุแสงคลั่ง สี่ แล้วก็ห้าเพราะมีบอสนี่ห้าอุ้ยอุ้ยเหี้ยโคตรเอาเลยครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ย นี่เครื่องเจิดเครื่องเจิดเครื่องเจิดไอ้สด โคตรเอาไอ้เหี้ยต้องคิดด้วยนะไอ้เหี้ยว่าอย่ามาแทนตัวเหี้ยอะไร เวรกรรมแล้วไง อืม เอ้ยกดเฮียอะไรมั่วซั่วหมดเลย ดู skill หน่อย ลืม โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยล่าง อันนี้แล้วก็ ต้านพลังป้องกัน ของสายพลัง โอ้ อ๋อแทนไอซ์ดีกว่าไหม อ๋อ พูดไม่ออกละครับพูดไม่ออกแหละครับโคตรเอาเลยครับ พี่โคตรเอาเลยครับ โอ้ เฮียโชคดีจัดดวงดีจัด อ่ะก็นะดวงอ่ะ เงินอ่ะเงินมึงมีไง แต่ดวงมึงมีเหมือนกูหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าไอ้อาดาวมันเกินไปวะ เฮียโคตรดีใจ ดีใจไม่ดีใจก็ได้โอ้โหกูเฮเลยไอ้เฮีย โอ้ยโอ้ยผมครับ แค่นี้แหละแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละขอบคุณที่รับชมผมครับกดซับด้วยเย้